หนีกรุง คอนเน็คส่งรายการ One Pic Big Dream เกมภาพกระตุกต่อมซีซั่นหก ร่วมปลุกกระแสการท่องเที่ยวสร้างอาชีพจากการถ่ายภาพและเข้าถึงคนทุกกลุ่ม รายการ One Pic Big Dream เกมภาพกระตุกต่อมพร้อมปิดซีซั่นหกไปอย่างสวยงาม กับรายการเรียลลิตี้โชว์กับการแข่งขันแบบใหม่ในคอนเซปต์ Photo Battle ที่กล้ายืนหนึ่งเป็นรายการเดียวของเมืองไทย ที่สนับสนุนคนรักการถ่ายภาพและการท่องเที่ยว ภายใต้การควบคุมการผลิตโดย คุณรัฐรงค์ศรีเลิศ ผู้บริหารบริษัทหนีกรุง คอนเน็คที่ตั้งใจผลิตรายการ One Pic Big Dream เกมภาพกระตุกต่อม ต่อเนื่องมาถึง หก ปี นับเป็นเครื่องการันตีได้ถึงกระแสตอบรับจากผู้เข้าแข่งขัน และผู้ชมรายการ ซึ่งแต่ละปีผู้เข้าแข่งขันทุกท่านจะได้รับโจทย์ที่แตกต่างกันออกไป แต่แฝงไว้ด้วยความสนุกและความท้าทายที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ภายใต้แนวคิด ภาพหนึ่งภาพ สามารถเปลี่ยนโลเคชั่นที่ไม่มีใครรู้จัก ให้กลายเป็นสถานที่ที่ใครๆก็ฝันถึงได้ สำหรับซีซั่นหกที่ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ตั้งแต่วันที่ สาม สิงหาคมถึง ห้า ตุลาคม ที่ผ่านมาทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ได้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการคัดเลือกช่างภาพฝีมือดีจาก สิบหก ท่าน เหลือ สิบสอง ท่าน โดยเพิ่มรอบเพย์ออฟเพื่อให้ผู้แพ้ในรอบแรก มีโอกาสแก้ตัวอีกครั้ง จากผู้สมัครนับพันคน โดยซีซั่นนี้จะมีทั้งช่างภาพชาวไทยและชาวต่างประเทศ รวมถึงผู้เข้าแข่งขัน Gen Z ที่เข้าร่วมการแข่งขันสะท้อนถึงความสนใจในการท่องเที่ยว และการถ่ายภาพที่เข้าถึงคนทุกกลุ่ม และซีซั่นนี้ได้นำเสนอโลเคชั่นในการแข่งขันมากกว่า สี่สิบ แห่ง จาก เก้า จังหวัด มีสถานที่และมุมมองใหม่ๆที่ยังไม่เคยมีมาก่อนค่ะ
ก็งานในวันนี้นะครับก็เป็นปลายทางของซีซั่นที่หกแล้วนะครับก็เป็นงานมอบรางวัล ต้องบอกว่าซีซั่นที่หกเป็นซีซั่นที่ สนุกที่สุด นะครับตั้งในทุกซีซั่นขึ้นมาเนื่องจากเรามีทั้งผู้แข่งขันต่างชาตินะครับเข้ามาร่วมถึงสามชาตินะครับมีอเมริการัสเซียเยอรมันนะครับแล้วก็ยังมีเจเนอเรชันใหม่นะครับ ที่เป็น Gen Z เข้ามาร่วมเราก็ได้เห็นเยาวชนคนไทยอายุ สิบหก สิบเจ็ด เนี่ยหลงรักการถ่ายภาพหลงรักการเดินทางนะครับแล้วก็ได้เข้ามาร่วมจนถึง และเก่งขนาดที่เข้ามาชิงชนะเลิศด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งนะครับของรายการ One Pic Big Dream ที่ ใครก็สามารถที่จะช่วยกันสร้าง Product ใหม่ให้กับเมืองไทยนะครับ ผมอยากตอกย้ำนิดนึงว่าคอนเซปต์ของรายการ One Pic Big Dream เนี่ยก็คือว่าเรา ทำหน้าที่ที่จะให้เชิญช่างภาพที่เก่งๆเนี่ยมาเปิด หนึ่ง location ที่ไม่มีใครรู้จักให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ใครๆก็ฝันถึง นะครับ นั่นหมายถึงอะไร นั่นหมายถึงว่าเราได้สามารถสร้างไม่ใช่แค่ดูรายการสนุกแล้วจบ แต่มันสามารถที่จะต่อยอดกลายไปเป็น Product ให้กับประเทศไทยได้ บ้านเราเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ Product ต่างๆเนี่ย ที่ได้จากรายการเนี่ยสามารถไปต่อยอด ซึ่งการท่องเที่ยวของประเทศไทยก็เอาไปทำเป็น Unseen New Series Unseen New Chapter นะครับในเยอะแยะไปหมดตั้งแต่ซีซั่นที่หนึ่งกว่า สี่สิบ ภาพนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่ เราคิดว่ารายการที่มันเป็น Reality Show ไม่ใช่แค่ว่าสนุก นะครับ แต่ว่ามันสามารถสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้ อันนั้นก็เป็นความภูมิใจของทางรายการ ครับ
สำหรับซีซั่นที่หกนี้กระแสตอบรับหรือว่าแบบผู้เข้ามาส่งภาพมาแข่งขัน มากน้อยแค่ไหนครับกระแสตอบรับ
คือเรตติ้งนะครับสำหรับรายการในซีซั่นที่หกเนี่ยต้องบอกว่าปกติเนี่ยเราจะมีประมาณ ยี่สิบ ล้านวิวนะครับในทุกซีซั่นปีนี้เนี่ยมันก็ทะลุทะลุเป้าไปนะครับในอาจจะเป็นด้วยว่าเราสามารถเข้าถึงกลุ่ม Gen Z นะครับด้วยผู้แข่งขันของเราเนี่ยมีมีอายุที่น้อยลงนะครับการเข้าถึงตรงนั้นเนี่ยมันก็ทำให้การเป็นการสร้างนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ สร้างนักถ่ายรูปรุ่นใหม่นะครับมันก็เลยมีการติดตามมากขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จซึ่งเราคงจะทำต่อเนื่องไปในซีซั่นต่อๆไป
กลุ่มกลุ่มเป้าหมายนี้มีต่างชาติเข้ามาร่วมเยอะขึ้นแสดงว่ามันต้องเป็นระดับ
คือกลุ่มต่างชาติเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยมีผลก็มีผลเยอะนะครับก็คือ ทุกคนเนี่ยจะมีบล็อกเกอร์ทุกคนเนี่ยที่เข้ามาส่วนใหญ่จะเป็นบล็อกเกอร์อยู่แล้วทางด้านภาพอย่างช่างภาพคุณลิซ่าเป็นช่างภาพชาวรัสเซียสายแฟชั่นเข้ามาแข่งขันอย่างเงี้ยเธอก็จะโพสต์ผ่านผ่านบล็อกของของเธออย่างเงี้ยนะครับทุกคนก็จะโพสต์ผ่านอย่างนั้นมันก็จะเป็นการต่อยอดให้เมืองไทยได้เห็นความสวยงามของเมืองไทยในมุมต่างๆมันไม่ใช่แค่ธรรมชาติอย่างเดียวนะครับ รายการเนี่ยทุกซีซั่นจะเห็นได้ว่า One Pic Big Dream เนี่ยจะพยายามเลือกเข้าไปชุมชนนะครับเข้าไปในงานเทศกาลต่างๆอย่างซีซั่นนี้ก็ไปเทศกาลตะไลล้านซึ่งมีหนึ่งเดียวในโลกนะครับเราก็ได้ถูก ถ่ายทอดแล้วก็เผยแพร่ออกไปซึ่งตรงนั้นก็ถือถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราพยายามเน้นเข้าไปสู่ชุมชนรากหญ้า ในส่วนนั้นด้วยนะครับ
สำหรับซีซั่นหน้าความเข้มข้นหรือความสนุกสนานภารกิจมันจะแตกต่าง อะไรยังไงบ้างครับ
ซีซั่นหน้ามันมันก็จะมีความสนุกหนึ่งอย่างเนี่ยก็คือที่เราเราเปลี่ยนอยู่ตลอดนะครับ ก็คือว่าท่าบังคับนะครับ ความสนุกของของการการแข่งขันใน One Pic Big Dream เนี่ยมันเป็นการแข่งขันในแบบ Photo Battle นะครับ แล้วพอมันมีท่าบังคับเข้ามาเนี่ยมันเป็นการก็เรียกว่าอะไรรีดความสามารถนะครับ เป็นการรีดความสามารถของผู้แข่งขันเนี่ยให้ต้องทำการบ้านมากขึ้นนะครับ สิ่งที่ได้ก็คือได้ location ที่ใหม่ขึ้น มุมมองที่ดีขึ้นนะครับ แน่นอนเราคงจะมีการคัดเลือกการแข่งขัน ตอนนี้เนี่ยที่ Dream Match เลยเนี่ยที่ทุกคนตอนนี้เรียกร้องนะครับ ก็คืออยากเห็นแชมป์มาชนแชมป์สักครั้งหนึ่งก็อาจจะมีอาจจะมีไม่แน่นะครับ อาจจะมีพิเศษตอนพิเศษขึ้นมานะ
สุดท้ายอยากให้ท่านฝากรายการหน่อยครับ
ก็ฝากนะครับ รายการ One Pic Big Dream เกมภาพกระตุกต่อม ผมคิดว่าบ้านเรามีเรียลิตี้โชว์เยอะนะครับในในหลายรูปแบบ แต่ว่าการแข่งขันถ่ายภาพ เอามาสู้กันในแบบ Photo Battle ที่มีความสนุกตื่นเต้น และได้ประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวนะครับ ผมคิดว่านี่เป็นรายการเดียว แล้วก็น่าจะเป็นรายการที่ถ้าใครดูแล้ว หยุดดูไม่ได้ จะต้องตามไปดูตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งทุกคนนะครับก็ต้องบอกขอชวนติดตามนะครับ มันเป็นรายการที่ฉีกแนวใหม่ มันไม่ใช่ร้องเพลง มันไม่ใช่เล่นดนตรี แต่ว่ามันเป็นการถ่ายภาพ ไม่เคยคิดว่าการถ่ายภาพมันจะมาเป็นรายการเรียลิตี้โชว์ได้ ลองดูรายการ One Pic Big Dream นะครับ ในซีซั่นถัดๆไปครับ
ช่องทางทางไหนครับท่านชักชวนว่าช่องทางไหน
อ่าก็เราจะมีช่องทางสองช่องทางนะครับ ก็คือทั้งออนไลน์นะครับ ก็คือทาง Facebook ต่างๆนะครับ ของหนีกรุงนะครับทาง YouTube และแน่นอนนะครับ ก็คือทางช่องทีวีอมรินทร์ทีวีนะครับ